สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม สี่ เจ เจ สาม นะครับ คันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ สองพันยี่สิบ นะครับ จูนสเต็ปใช้งานไม่เอาควันนะครับ เพิ่มประมาณ สี่สิบ แรงม้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกัน ว่าหลัง remap แล้วขึ้นประมาณไหนอัตราเร่งนะครับผม ไปชมเลยครับ รีวิว test นะครับ สี่ เจ เจ สาม สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เกียร์ธรรมดา หัวเดี่ยว เดี๋ยวเรามาดูหลัง remap นะครับ ว่าเพิ่มมากี่แรงม้านะครับผม นี่ทำการ remap เรียบร้อยนะครับทำการวัดม้านะครับ แรงม้าเดิม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ คันนี้สเต็ปใช้งานไม่เอาควันนะครับ คลัตช์เดิมไม่ลื่นแน่นอน แรงม้าเดิมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เพิ่มมาเป็น สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้านะครับผม